สวัสดีนะคะเพื่อนๆ <laughs> โอเค วันนี้นะเราจะใช้ตัวแทนคำพูดแทนเราแล้วกันเพราะว่าติดแม่หมอเกินไปป่ะ ลองใช้คำว่าเราดูเนาะว่าเพื่อนๆก็เป็นเพื่อนแล้วใช่ไหมคะคราวนี้วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า การกลับมาครั้งนี้ของเขาอะค่ะ เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองหนักมาก เพราะการกระทำในอดีตของเขา ทำให้คุณไม่เชื่อใจเขานะคะ หัวข้อนี้เดี๋ยวแม่หมอจะพยายามคิดหัวข้อสั้นๆนะ แต่มันเป็นแนวนี้นะคะ อ่ะ ทำไมไพ่ถึงอยากขึ้นมาแบบนี้เช็คพลังงานของคุณและเขานะคะ สลับกันได้ สำหรับบางคนนะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวกันมาก่อนแล้วเนาะแล้วก็มีการเลิกลาทะเลาะแยกย้ายกันไป หรือเนี่ยเห็นไหมเป็นคนรักกันสำหรับบางคนที่ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยเป็นครอบครัว แต่เป็นคนที่รักกัน รักกันมากๆ รักกันก่อนรู้สึกใจตรงกัน แต่มีเหตุที่ช่วงเวลาหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาต้อง ตัดสินใจเลือกหรือตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง แล้วเขาเป็นคนคิดช้า รู้สึกตัวช้า หรือมีอะไรก็ไม่พูดให้เข้าใจ เก็บอมพนำไม่อย่างนั้นไม่เลือกสักที หรือสำหรับพลังงานนี้นะ เป็นคนที่ อยากมีครอบครัว ชอบคุณนั่นแหละ แต่ก็ไม่ตัดสินใจไม่พูดไม่เลือกทางใดทางหนึ่งสักที หรือว่าสำหรับบางคนที่แบบว่าอยากมีคู่ครองแล้ว แต่ว่า อยากมีครอบครัวแต่ไม่รู้จะเลือกใครในเวลาใดเวลาหนึ่งตอนนั้น หรือความไม่พร้อมอะไรบางอย่างนะคะ เป็นคนพลังงานของเขาเป็นคนธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เจอหน้าเจอตัวเป็นๆกันแล้ว แล้วก็ เป็นการที่ดูใจกันมายาวนานเนาะเป็นรักทางไกลได้เช่นเดียวกันนะ คนชาวต่างชาติต่างศาสนาได้ คนไทยในต่างแดนได้นะคะ คนต่างแดนที่มาอยู่ในเมืองไทยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นคนที่มีการเบรกพักความสัมพันธ์กันไป แต่แม่หมอยังไม่เห็นพลังงานที่ทำให้เสียใจนะ แต่มันมีพลังงานของการเยียวยาตัวเองอะสี่ดาบ มิถุนตุลกุมพวกธาตุลมได้ทั้งหมดนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรด้วยก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะคะ โอเค คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ มั่นหน้ามั่นใจ มั่นใจในตัวเองทำงานเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่ ค่อนข้างเก็บความรู้สึก มีความรู้สึกแต่ก็ไม่ได้บอก อย่างเงี้ยค่ะ เงียบบางทีก็หันหน้าไปทำอย่างอื่นแล้วหายไป ในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ คราวนี้ ความคิดและความรู้สึกของเขาในเวลาเนี้ย แม่หมออยากรู้อะแป๊บนึงว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาพวกเขาทำอะไรกับคุณไว้บ้างทำไมพลังงานไพ่ถึงเขาอยากพิสูจน์ตัวเองอะ ที่ผ่านมาเนี่ยไพ่ครอบครัวคว่ำลงจริง อะคราวนี้อยากรู้ว่าทำไม มันมีเรื่องราวพวกไพ่เดิมขึ้นมาหมดเลย มันเหมือนเป็นเนี่ยมันเหมือนกับว่าตอนเนี้ยพอเขาช่วงหนึ่งที่เขา ปล่อยคุณไปอ่ะปล่อยคุณไปใช้ชีวิตของคุณนะคะบางคนไม่ได้เป็นครอบครัวกันก็ได้นะแต่เหมือนกับคนที่กำลังเคยคิดที่จะเป็นครอบครัวหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนคนในครอบครัวรู้สึกสนิทกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้ววันที่เขาปล่อยคุณไปอ่ะ วันที่เขาเริ่มตอนนั้นที่เขาเลือกช้าหรือว่าคิดช้าปล่อยเวลาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ตัดสินใจทำอะไรให้มันชัดเจนสักที มัวแต่ไปคิดแต่เรื่องของตัวเองไปโฟกัสแต่เรื่องของตัวเขาเองอะค่ะในวันนี้เขารู้สึก คิดมากนะคนคนนี้ช่วงเวลานี้นะมีความรู้สึกที่ว่า มันเหมือนโชคชะตาเล่นตลกกับเขาอะค่ะแม่หมอยังไม่ได้เปิดการ์ดข้อความนะเนี่ยมันเหมือนกับว่าเนี่ยสิ่งที่เขารอสิ่งที่เขารอคอยสิ่งที่เขาไปเริ่มต้นกับตัวเองสิ่งที่เขาตั้งหน้าตั้งตาทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็ ไม่ได้สนใจคุณเท่าที่ควรมัวแต่คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วไม่เลือกทำในสิ่งที่มันแบบควรจะเป็นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งแล้วเวลามันผ่านไปหลายๆปีแล้วอะเนาะมันเหมือนคนที่ปล่อยเวลาให้ผ่านเลยไปอะค่ะ คนคนนี้ เหมือนกับว่าเขาไปแล้วเขาไปได้ไม่สุดอะเหมือนกับเขาใจลึกๆของเขาว่าเขาจะปล่อยคุณไปเลยนะในเวลานั้นนะอยากเป็นอิสระจากความสัมพันธ์คืออยากไปใช้ชีวิตตัวเองให้ดีก่อนอยากเป็นโสดหรือสำหรับบางคนนะ ไปแอบคุยกับคนอื่นก็มีนะแล้วก็ปล่อยให้คุณเนี่ยมันเป็นรักที่มีเราสามคนก็ได้นะแล้วก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปไม่เลือกใครสักทีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เลยชวนว่าคุณจะต้องมานั่งเยียวยาตัวเองอะค่ะแล้วในวันนี้ที่เขากลับมาเนี่ยไพ่ขึ้นมาแบบเดิมหมดเลยในวันที่เขากลับมาเนี่ยมันเป็นพลังงานของการคุยกันหลายคนนะเนี่ย ในวันที่เขากลับมาตอนนี้คุณน่ะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่แบบ อยู่เคียงข้างเขาเสมอไม่ว่าเขาคนนั้นน่ะจะเคยร้ายใส่คุณแค่ไหนก็ตาม ในวันนี้พอเขาคิดได้แล้วอ่ะเขาอยากขอโอกาสจากคุณอ่ะ แล้วมันเหมือนกับว่าคุณน่ะ ไม่ค่อยเชื่อใจเขาอ่ะเพราะเขาน่าจะเคยทำสิ่งที่ทำให้คุณต้องทนอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดทนอยู่ในสถานการณ์ที่คิดมากคิดเยอะมาตลอดว่าเขากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็ไม่เคยอธิบายเห็นปะอึดอัดคิดมากคิดเยอะจนทำให้มาวันนี้ ถ้าคือคนคนนี้อยากกลับมาในความสัมพันธ์นะที่แม่หมอดู เห็นปะเพราะเขารู้สึกว่าเขามา รักที่สุดแล้วคือคุณคนที่เขารู้สึกในใจอ่ะรู้สึกว่ารักมากในตอนนี้นะ อ่ะเขารู้สึกว่าเขา ยังรักคุณอยู่อะแม้แต่เวลาที่เขา ไปเลือกอะไรบางอย่างหรือไปเลือกที่จะไปโฟกัสตัวเองอะค่ะอยากกลับมาในความสัมพันธ์นะแต่แม่หมอมองว่า6ถ้วยนะเป็นคนรักเก่าคนคุยเก่ารักต่างวัยเด็กกว่าก็ได้คนรักในอดีตชาติด้วยเช่นกันคนคนนี้อยากกลับมา The Chariot เหมือนเขากลับมาแล้วแหละกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ยแต่คุณเหมือนกับคุณนิ่งอะค่ะแล้วเขาอยาก เข้ามาคุยแต่ว่าคุณมองว่าการเข้ามาของเขามาแค่ชั่วคราวเหมือนเดิมหรือเปล่ามามาหายหายอีกไหมจะทำเรื่องราวเดิมซ้ำๆอีกไหมเห็นไหมเขาเปลี่ยนตัวเองแล้วหรือยังถ้าการกลับมาของเขา เหมือนเดิมคือไม่ทำให้ชัดเจนหรือไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาว่ารักคุณ จริงๆก็คือมาแวบเดียวมาเพื่อที่จะดึงคุณไว้แล้วก็เป็นแบบเดิมอีกคุณเลยเลือกที่จะว่าขอดูท่าทีก่อนนะว่าเธอเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วหรือยัง เป็นคนที่ ไม่เจ้าชู้ไม่ไปคุยกับคนอื่นรักเผื่อเลือกแล้วหรือยังการกลับมาคราวนี้คุณต้องมั่นใจว่า เขาจะต้องเป็นคนที่ ทำให้คุณมีความสุขเท่านั้นคุณคิดอย่างเงี้ยนะแล้วตัวเขาก็รู้ด้วยว่าการที่เขากลับมาเนี่ยคุณน่ะจะยังไม่ให้ถึงแม้ว่าคุณยังรู้สึกกับเขาอยู่ยังไม่ไปไหนตัวเขาเองอ่ะเขากลับมาตกหลุมรักคุณแล้วก็ชอบคุณมากในเวลาเนี้ยเพราะว่า มันมีเสน่ห์หรือดึงดูดความรู้สึกต้องการอะไรบางอย่างในตัวคุณและเขาอ่ะมันเป็นคู่ที่เคมีตรงกันนะแม่หมอบอกก่อนแต่ว่าพลังงานในฝั่งของคุณอ่ะแม่หมอรู้สึกว่า คุณมีความสุขแล้วอ่ะตอนนี้คุณเป็นเดอะซันอ่ะถ้าเขากลับมาแล้วอ่ะเขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขาจะไม่ทำเรื่องปวดหัวเรื่องเครียดเรื่องทุกข์หรือว่าดึงบุคคลอื่นๆเข้ามาในชีวิตและทำ toxic หรือทำให้คุณต้องเจ็บช้ำอีกครั้งเขารู้ตัวนะว่าที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจ เยอะมากเขาคิดได้แล้วเขาก็รู้แล้วว่าที่ผ่านมาทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นกระทำแบบนั้นให้คุณต้องเจ็บปวดทำไมเขาเอาแต่ใจตัวเองขนาดนั้นในวันนั้นน่ะเหมือนกับมีบางอย่างทำให้เขาฉลาดขึ้นรู้มากขึ้นว่าคนที่ทนเขาอ่ะ มันก็มีแค่คุณคนเดียวอ่ะถ้าเขาทำนิสัยแบบนี้กับคนอื่นอ่ะเขาน่าจะไปไม่รอดเขาน่าจะเป็นคนที่ไปหามีทางเลือกอื่นๆในช่วงหนึ่งอะนะตอนนี้เขารู้สึก เสียใจบางคนแอบหึงแอบหวงคุณด้วยเหอะถ้าคุณดูดีขึ้นหรือว่ามีคนมาคุยอ่ะคนคนนี้อยากจะพยายามอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณดูมีคุณค่าและคุณดูดีขึ้นมากๆคุณประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน เนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยกรรมมันเล่นงานเขาแล้ว จริงๆคลิปมันคล้ายๆเรื่องเก่าๆนะดูคุณเป็นอิสระจากความสัมพันธ์นี้ อ่ะคราวนี้เราก็อ่านยาวๆไปเลยนะ แล้วเขาจะทำอะไรอ่ะโหไพ่จะหมดละ เขากำลังจริงๆช่วงเวลาที่เขากลับมาเขารู้สึกเขาทะเลาะกับตัวเอง หนักมากเขารู้สึกว่าถ้าเขากลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาไม่กล้าเขายื้อยัก เขาช้าเพราะเขารู้ตัวเขาช้ามากช้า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 จนแบบว่าไม่ไหวตัวเขาเองยังรู้สึกว่าเขาคนคนนี้นะส่งพลังงานแต่ความอึดอัดให้แก่คุณนะเนี่ยห้าไม้เท้าเพราะตัวเขาเองน่ะจะทำอะไรเขาก็คิดแล้วคิดอีกจะเริ่มก็ไม่เริ่มยึกยึกยักยักกลัวนั่นกลัวนี่กลัวเห็นไหมไพ่เก้าไม้เท้าคือกลัวกลัวอะไรก็ไม่รู้กลัวแบบกลัวเข้ามาแล้ว คุณจะเอายังไงเพราะตอนนี้คุณก็ดู มีความสุขดูมีเสน่ห์มากแล้วอ่ะคุณจะเลือกใครก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเขาเองเคยทำคุณเจ็บสาหัสมาหนัก ทำเรื่องที่แบบ คนคนนี้นะทำร้ายคุณไว้เยอะทั้งที่เขารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่แม่หมอเชื่อว่าณเวลาเนี้ยเขาเริ่มรู้ตัวแล้วอะว่าสิ่งที่เขาเคยพูดและทำนิสัยไม่ดีกับคุณน่ะ ทำการเอาชนะคุณต่างๆนานาและทำให้คุณต้องมานั่งเสียใจอะ ถึงแม้คุณจะไม่แสดงออกให้เขารู้ว่าตอนนั้นคุณเสียใจมากในวันนี้แม่หมอรู้ว่าเขารู้แล้วว่าคุณเสียใจ จากสิ่งที่เขาทำเขาเลือกนะคะแต่ว่าตอนนี้คุณเก่งคุณแกร่งแล้วอ่ะเขาเลยสับสนว่าเขาตอนแรกเขาจะยึกยักหน่อยอะว่าเขาจะยังไงดีเขาปิดกั้นตัวเองเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีหน้าที่จะมากลับมาในชีวิตคุณได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยใจหนึ่งก็อยากกลับมาใจหนึ่งก็รู้สึกว่าคุณจะไม่ให้อภัยก็เลยบล็อกความรู้สึกสับสนบางคนนะมาโผล่แล้วนะมาเจอแล้วนะแล้วก็มาหายหายเข้ามาเจอแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปอีกคือนิสัยของเขาเป็นอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าไม่ค่อย เนี่ยเขากลัวว่าเขาจะรับมันไม่ได้ถ้าเกิดไม่ว่าถ้าเกิดเจอเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่คุณทำแบบเดิมกับเขามากเขาจะรับไม่ได้เขากลัวว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขาแล้วก็เขากลัวว่าถ้าเกิดกลับมามีแต่ความกลัวหมดเลยกลับมาเนี่ย หรือบางคนนะคุณอาจจะมีคนที่คุณไปคบแล้วก็ได้อย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันช้าไปหรือเปล่าแล้วก็ การที่เขาเคยทำอะไรไว้ในอดีตอ่ะมันเป็นสิ่งที่เขากลัวผลกระทบตอนนี้ทำไมเขารู้สึกว่าเขากลัวเห็นไหม5 เหรียญเขารู้สึกเสียใจจังเลยอ่ะกับสิ่งที่ตอนนั้นเขา ทำไมไม่ตัดสินใจไม่เลือกที่จะชัดเจนไม่เลือกที่จะคุยกับคุณให้รู้เรื่องจนเวลามันยาวนานมันเป็นพลังงานเก่าๆที่แม่หมอเคยอ่านนะแต่แม่หมอก็อยากขยายนะ เขารู้สึกว่าเขาในวันที่เขาดูแลคุณได้อะเขาไม่ทำอ่ะแล้วก็ปล่อยให้คุณฝ่ายดูแลเขาฝ่ายเดียวอ่ะเขาเลือกที่จะ เป็นฝ่ายรับอย่างเดียวแล้วมันที่ผ่านมาตอนนั้นทำไมเขาไม่ทำให้มันดี ค่ะแต่ตอนนี้แม่หมอเขารู้สึกว่าเขาก็คิดได้แล้วเขาอยากถ้าเขากลับมาเขาจะต้องเป็นคนที่ให้และรับเท่าเทียมกันหรือไม่ได้เป็นฝ่ายรับอย่างเดียวตอนนั้นเขามองว่าทำไมตอนนั้นเขาถึงเป็นฝ่ายที่ได้รับแต่อะไรดีๆทำไมเขาถึงไม่ทำตัวให้มันสมดุลกว่านี้นะทำไมเขารู้สึกว่าเขาเอาเวลาไปใส่ใจตัวเองแต่คุณใส่ใจเขาอะในวันนี้ สิ่งที่เขาไปเจอ มันน่าจะทำให้เขามีจุดเปลี่ยนความคิดนะคะเหมือนกับตอนนี้นะถ้าเขากลับมานะเขาคิดเลยว่าการกลับมาครั้งเนี้ยเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่น่าเชื่อถือ และพึ่งพาได้ ถ้าเขายังทำตัวแบบเดิมอยู่อ่ะ คุณจะไม่เชื่อใจเขาเพราะในอดีตเขาน่าจะเคยพูดหรือว่าเคยทำในสิ่งที่ ตรงข้ามกับสิ่งที่เขาทำอ่ะเหมือนพูดแล้วทำไม่ได้หรือได้แต่พูดไป ให้มันจบจบพูดไปเพื่อที่จะตัดความรำคาญหรืออะไรก็แล้วแต่ เนี่ยแต่ว่าพูดแล้วทำไม่ได้อย่างที่พูดเขากำลังอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเป็นคนที่ดีขึ้นพึ่งพาได้มากขึ้นเขามองว่าการกลับมาเขาเนี้ยถ้าเขายังเป็นแบบเดิมอยู่คุณก็ไม่เอาเขาหรอกเห็นปะแต่แม่หมอมองว่าเขาเคยไปแล้วเขาลองไปพยายามเดินออกจากความสัมพันธ์นี้กับคุณแล้วแต่มันไปไม่ได้เหมือนกับว่ายิ่งเดินออกไปยิ่งกลับมายิ่งเดินออกไปยิ่งวนเหมือน move on วงกลมเดินหน้าออกไปแล้วจะไปเจอสิ่งใหม่ๆหรือไปใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีคุณแต่มันไม่ได้จริงๆมันรู้สึกว่าถึงเวลาที่เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่เขาอยากจะชัดเจนกับคุณแต่ว่า คุณจะเวลามันผ่านไปนานมากจนเขารู้สึกว่ามันยังทันไหมแต่เขาจะพยายามนะแม่หมอว่าเขาจะพยายาม คือคนนี้ถ้ายังยึกยึกยักยักจะกลับไม่กลับเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าถ้าการกลับมาเขาต้องได้รับชัยชนะหรือความสำเร็จเท่านั้น เพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างอีโก้แรงเป็นมีทิฐิมีความเป็นตัวเองสูงกลัวเสียหน้าแต่สิ่งที่ตัวคือมีหน้ากากอะมีฟอร์มเยอะอะค่ะไม่ยอมบอกความรู้สึกที่ผ่านมาคือเขาเก็บความรู้สึกไว้ในใจไม่พูดไม่แสดงออกถึงความสัมพันธ์ ที่ควรจะต้องเป็นไปความชัดเจนอะไรไม่เคยมีให้เพราะมัวแต่คิดเยอะคิดมากแล้วรอคอยนะคะอ่ะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแต่วันนี้เขารู้สึกว่าคุณนิ่งนิ่งแล้วก็รอ คุณไม่ไว้ใจมากๆเลยนะแม่หมอมองว่าเพราะว่าคุณรู้สึกว่าถ้าคุณให้อภัยเขาเร็ว เขาจะทำให้คุณเจ็บอีกเขาจะเป็นแบบเดิมอีกเขาจะปากร้ายกับคุณอีกไหมเขาจะพูดจาไม่ให้เกียรติคุณอีกไหมเขาจะทำนิสัยเดิมๆอีกไหมคุณจะไม่อยากเสียใจแล้วไม่อยากกลับไปวังวนที่เศร้าแล้วก็เครียดคุณเกือบบางคนถึงขนาดร้องไห้บ่อยๆซึมเศร้าเลยก็มีนะเขาทำให้คุณเป็นแบบนั้นเลยนะช่วงเวลาหนึ่ง อ่ะแล้วยังไงต่อเห็นไหมเขาจะกลับมานะ Page of Cups เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่รักเขาจริงอ่ะเป็นคนที่ เขาไปใช้ชีวิตมาแล้วเนาะเรียนรู้ชีวิตเรียนรู้ทุกสิ่งแล้วเขารู้สึกว่าคุณคนเดียวเท่านั้นน่ะที่จะสามารถเป็นครอบครัวเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยได้เพราะว่าคุณทนกับนิสัยแย่นิสัยเสียของเขาได้ถ้าขอแค่คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งนึงอ่ะเขาจะลองพยายามดูแต่มันอยู่ที่เขาอะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสำคัญเลยนะ The Death เขาจะต้องเปลี่ยนตัวเองอย่างที่แบบจากคนที่ไม่เอาไหนจากคนที่ไม่ทำอะไรอยู่เฉยๆเป็นคนที่แบบ เคยทำไม่ดีกับคุณนั่นแหละเห็นไหมเขาเศร้าแล้วเขาเสียใจกับการกระทำทำไมแม่หมอรู้สึกว่าเขาตื่นรู้เขาเสียใจกับสิ่งที่เขาพลาดล้มลงไปแล้วอะแล้วเขาทำใครอะทำคนที่เขาอะรักอะเขาทำคนที่เขาเพิ่งมารู้ว่าเขารักอะเขาก็เลยตอนนี้เขารู้สึกเจ็บใจตัวเองอะว่า ทำร้ายคุณแล้วตัวเองต้องมานั่งเครียดแล้วตอนนี้คุณเปลี่ยนจากคนที่ ใจดีมากๆอ่อนหวาน แล้วก็ใจดีกับเขากลายเป็นคนที่ไม่ยอมเขากลายเป็นคนที่ว่าถ้ามีอะไรนิดนึงคุณจะไม่ยอมอ่ะคุณจะเถียงกลับหรือคุณพร้อมที่จะทะเลาะด้วยหรือว่าคุณพร้อมที่จะเมื่อก่อนนี้คุณอาจจะไม่พร้อมที่จะทะเลาะกับเขาเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคุณทะเลาะกับเขาอ่ะเขาจะหายไปคุณกลัวว่าเขาจะไม่อยู่ในชีวิตคุณแต่วันนี้คุณไม่ได้กลัวคุณมองว่า อยู่หรือไม่อยู่ก็มีค่าเท่ากันน่ะในความรู้สึกคุณก็เลยพร้อมที่จะไฟแล้วก็ทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาก็ทำอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีการที่เขาพูดไม่ดีพูดแรงๆใส่อ่ะมันน่าจะมีคำพูดหนึ่งที่คุณพูดว่าใจเขาใจเราอ่ะประมาณนี้ว่าถ้า ฉันทำแบบนี้กับคุณกลับบ้างคุณจะรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยคำพูดเหมือนคุณเนี่ยตอนนี้นะเขารู้ตัวแล้วว่าถ้าเขากลับมาเขาจะไม่พูดจาร้ายๆหรือทำพฤติกรรมที่คุณไม่ชอบอีกเขาจะเป็นคนที่ใจดีขึ้น ใจเย็นมากขึ้น เป็นคนที่แบบคุณพึ่งพาได้อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขากลัวกล้าในการกลับมาแต่คนคนนี้มันมีพลังงานของคนเก่าหรือโชคชะตาเนาะเป็นเหมือนกับคนที่ตัดกันไม่ขาดเพราะมีเดวิลด้วยเนาะก็คืออยากจะวนกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ยแต่ต้องให้เวลาเขาปรับตัวเองนิดนึงเพราะเขารู้สึกว่าก่อนเขาเป็นคนโลเลนะอ่อนไหวโลเลอย่างเงี้ยค่ะแต่โชคชะตาดึงเขากลับมาแก้ไขมันเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่เขาจะต้องแก้ไขถ้าเขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตหรือพัฒนาต่อไปเป็นครอบครัวได้เขาจะต้องแก้ไขมันต้องทำมันให้ดีที่สุดทำมันด้วยความ คือจะไม่มาหายหายหรือทำนิสัยแย่อีกแล้วเขาจะต้องตั้งใจนะคะเป็นที่พึ่งไหมคุณจะเป็น The Empress ของเขาไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นคนเดียวที่เขารู้สึกว่าเขารักเขาอยากมีคุณในชีวิตไพ่ใบสุดท้ายคือ Tower กลับหัวเคยพังเคยจบแต่อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อะค่ะ นะคะก็แล้วแต่คุณเนาะว่าคุณจะเอาเขากลับมาไหม ค่ะแม่หมออ่านไพ่หมดสำรับเลยนะแต่ว่าพลังงานไพ่ต่อให้เป็นสำรับเดียวกันน่ะมันก็อ่านได้คนละแบบเนาะว่าไพ่ใบไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังคราวนี้เรามาที่ข้อความ นะคะข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะอ้าวล่วงมา มันเยอะจัด <laughs> ไม่เป็นไร นะคะสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะคืออะไรคะ เขาบอกว่า วันที่ฉันพยายามปล่อยมือเธอมันเป็นวันที่ฉันเจ็บปวดที่สุดแต่ก็ไม่เคยพูดไม่เคยบอกเนาะ เธอคือความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน มันก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะแม่หมอว่า คุณก็เจ็บกับเขามาเยอะเหลือเกิน อยากบอกให้รู้ว่ารักเธอเห็นไหมไม่กล้าพูดความรู้สึกในตอนนี้ โชคชะตาทำอะไรกับเราทั้งคู่เนี่ยเห็นปะ <laughs> ไปเรื่อยๆ อยากเจอเธอแต่ไม่กล้าไปหาเห็นไหมยึกยักยักทำยังไงดีล่ะ ก็ทำยังไงดีล่ะ ก็กล้าหน่อยทำผิดแล้วเราก็ยอมรับผิดแล้วก็มาทำให้มันดีขึ้นแค่นั้นเอง กลัวอะไร ฉันห่วงเธอเสมอนะ แต่เก็บไว้ในใจเนี่ยเขาเป็นคนแบบนี้มันเลยไปต่อไม่ได้ความสัมพันธ์น่ะ เพราะว่าอะไรที่มันเก็บไว้ในใจกลัวเสียฟงเสียฟอร์มมันเสียเวลาไหมเนี่ยคุณเนาะ FC แม่หมอว่าไง เธอเป่ามนต์ให้ฉันหรือเปล่าทำไมวันนี้ฉันหลงไหลแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะเธอ ใช่เป่าค่ะ เป่ามาใกล้ๆนี่จะเป่าใส่หัวเลย <laughs> เนาะอย่ามาใกล้นะฉันจะเป่าใส่หัวเธอเลย ไม่เคยคิดถึงใครได้ทุกวันเธอเป็นคนเดียวแม่หมอมองว่าโชคชะตาเล่นเขาแล้วเอาจริงๆเขาเคยทำกับคุณเอาไว้ ฉันรู้นะว่าฉันผิดแต่มันไม่ง่ายเลยที่จะยอมรับเห็นปะคนคนนี้นี่สุดจริงๆนะ จบไปนานแล้วแต่ใจไม่เคยลืมเธอ เราจะเป็นคนสุดท้ายของกันและกันได้ไหมเขามองว่าถ้ากลับมาคราวนี้เขาจะไม่ไปไหนอีกแล้วเขาจะอยู่กับคุณถ้าคุณให้โอกาสเขานะ แอบเก็บไปฝันบ่อยๆเห็นว่าคิดถึงแล้วสิฉันเชื่อมาตลอดว่าเธอคือเนื้อคู่ของฉันแต่ตอนนั้นน่ะไม่คิดทำอะไรไงเชื่อแต่ไม่ทำ <laughs> เราต่างก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ก็ไม่มีใครยอมปล่อยมือกันทำไมมันเป็นแบบนี้นะมันเหมือนมีอุปสรรคนะคู่เนี้ยคู่ twin flame มันเนี่ยรักรักเลิกเลิกขอกอดได้ไหมอยากกอดเธอได้สิคะรีบมานะเราก็อยากกอดเธอนะเนี่ย <laughs> อ่ะฉันง้อคุณไม่เป็นนะแต่ก็ไม่อยากจบเอ้ยก็เปลี่ยนตัวเองง้อบ้างก็ได้มั้งไม่ใช่ไม่ชอบแต่เราเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคนคนนี้มันอาจจะไม่กล้าไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยน่ารำคาญเนอะพลังงานที่เธออยากโกหกฉันเธอก็อยากโกหกฉันค่ะเธอก็มีอะไรเธอก็พูดตรงๆมีอะไรก็ถามสิไม่ถามแล้วมาบอกโกหกได้ไงใช่ปะถูกใจแต่มันไม่ถูกต้องโชคชะตาเล่นตลกอะไรกับเราบางคนมีคู่ไปแล้วหรือบางคนอยากคือบางคนอาจจะแบบไม่หลอกเขาแล้วอ่ะ การมีกันและกันในชีวิตมันดีกว่าไม่มีเยอะเลยเห็นปะมันเพิ่งมานึกได้ในวันที่เกือบสายไปสายไปแล้วสำหรับบางคนเธอจะเลือกฉันไหมอ่ะจะเลือกเขาไหม เลือกเขาไหมคะ